These roads intersect on each one I reflect.
ข่าวลือเรื่องของธีร ศิลป์มันจริงหรือเปล่า
These lines write my story.
ช่วงนี้ธีรศิลป์เขากำลังโชว์ฟอร์มได้ดีมาก
These places change me, each one replacing.
ซึ่งตอน นี้เราคงไม่สามารถปล่อยเขาไปได้
Like night into morning.
ธีรศิลป์เขากำลังโชว์ฟอร์มไปได้สวยหยุดเลยพวกหยุดเลย
The going anywhere. Riding with you.
หลังจากมีรายงานระบุว่า บีจี ปทุมรองจ่าฝูงไทยลีกต้องการกองหน้าตัวเป้า เพื่อมาไล่ล่าความสำเร็จหลังเสริมทัพไปหลายตำแหน่งในช่วงที่ผ่านมานะฮะ และได้เล็งไปที่ธีรศิลป์โดยได้ทาบทามหวังให้รีเทิร์นกลับสู่ไทยลีกในช่วงต้นปีหน้า ภายใต้สัญญาการซื้อขาดแบบถาวร ซึ่งตลาดซื้อขายผู้เล่นเมืองไทยก็จะเปิดทำการอีกครั้ง ระหว่างวันที่ 28 ธันวาคม 63 ถึงวันที่ 10 มกราคม 64 นี้นะครับ และจากกระแสนี้แฟนบอลชาวญี่ปุ่นอย่างชิมิสึพวกเขาจะมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ไปเริ่มต้นที่ท่านแรกกันก่อนนะครับ เฮ้ เขาเพิ่งมาเองนะ อย่าเพิ่งเอาเขากลับไปสิ แล้วก็ใส่อีโมจิน้ำตาไหลนะครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ดูเหมือนเป้าหมายจะอยู่ในช่วงปลายปีนี้ เมื่อฤดูกาลของญี่ปุ่นสิ้นสุดลง ฉันเกลียดไอ้พวกข้อมูลเกี่ยวกับตลาดการซื้อขายจริงๆ แล้วก็ใส่อีโมจิน้ำตาไหลนะครับ ส่วนท่านนี้นะครับบอกว่า ธีรศิลป์นั้นมีสัญญาอยู่กับชิมิสึอยู่หลายปี เป็นข้อตกลงตั้งแต่ต้น สโมสรในไทยพวกเขาไม่ได้คำนึงถึงสิ่งนี้เหรอ แล้วก็ใส่อีโมจิน้ำตาหยดนะครับ คอมเมนต์ถัดมานะครับ ฉันหวังว่าคุณจะไม่จากไปในปีหน้า ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ 5 นะครับ มันอยู่ที่ว่าธีรศิลป์ต้องการกลับไปหาลูกและภรรยาของเขาไหม แน่นอนว่าคงไม่ใช่แค่ธีรศิลป์คนเดียวเท่านั้น ที่จะตัดสินใจในเรื่องนี้ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ข่าวลือเรื่องของธีรศิลป์มันจริงหรือเปล่า คอมเมนต์ถัดมานะครับ แน่นอนว่าน่าจะมีเงินในค่าธรรมเนียมการโอน และผมสงสัยว่าจะมีการเสริมกองหน้าในเดือนตุลาคมหรือไม่ คอมเมนต์ที่ 8 นะครับ ฉันคิดว่าสิ่งสำคัญน่าจะเกิดจากการที่ไม่ได้รับผลค่าตอบแทนที่สมกับค่าธรรมเนียมการโอน และเงินเดือนที่สมเหตุสมผล แม้ว่าช่วงนี้ฟอร์มการเล่นของเขาจะเริ่มดีขึ้นแล้ว ซึ่งปัจจุบันในตำแหน่งกลางตัวรุกยังคงว่างอยู่ เลยสงสัยว่ามันจะเป็นไปได้ไหม ที่จะนำเงินการโอนของธีรศิลป์นั้นมาเสริมทัพ คอมเมนต์ที่ 9 นะครับ ธีรศิลป์เขากำลังโชว์ฟอร์มไปได้สวย หยุดเลยพวกหยุดเลย แล้วก็ใส่อีโมจิโบกมือนะครับ ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ 10 นะครับ คงเพราะธีรศิลป์กำลังลำบากอยากเห็นหน้าลูกที่เพิ่งเกิด และภรรยา จากทวิตที่ได้ให้ข้อมูลไว้นะ คอมเมนต์ต่อมานะครับ เขาไม่มีโอกาสได้ลงเล่นมันก็ว่าไปอย่างแต่นี่เขากำลังโชว์ฟอร์มได้ดีดังนั้นการถ่ายโอนมันจึงไม่ดีแน่ๆคอมเมนต์ถัดมานะครับ ดูเหมือนจะมีกำหนดการซื้อขาดในช่วงฤดูหนาวนี้แต่ตอนนี้เขาเริ่มเล่นได้ดีขึ้นคงไม่ได้ปล่อยให้เขาไปนะ ส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่า ช่วงนี้ธีรศิลป์เขากำลังโชว์ฟอร์มได้ดีมาก ซึ่งตอนนี้เราคงไม่สามารถปล่อยเขาไปได้เพราะจะไม่มีใครมาทดแทน คอมเมนต์ถัดมานะครับ ถ้าคุณต้องการธีรศิลป์ก็จ่ายมา500ล้านเยน ไปต่อที่คอมเมนต์ที่15นะครับ ธีรศิลป์ไม่ค่อยเหมาะกับทีมมากนักแต่ฉันไม่คิดว่าชิมิสึจะยอมปล่อยไปง่ายๆถ้าพวกเขาไม่ได้จำนวนเงินมากพอ ถ้าจะเป็นไปได้ก็น่าจะขึ้นอยู่กับค่าธรรมเนียมการโอนนะ คอมเมนต์ถัดมานะครับ ไม่เอานะธีรศิลป์นั้นเขากำลังเล่นได้ดีอย่าพึ่งเอาไปดิ ส่วนคอมเมนต์แฟนบอลญี่ปุ่นท่านสุดท้ายนะครับ ฉันอยากให้ธีรศิลป์ยังคงอยู่ต่อไป และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนบอลชาวญี่ปุ่นบางส่วนนะครับ หลังจากที่ทราบข่าวทีมในไทยลีกสนใจดึงตัวธีรศิลป์กลับมาเล่น ซึ่งก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าความชัดเจนนั้นจะเป็นยังไง บทสรุปแล้วเจ้ามุ้ยจะสู้ต่อหรือว่าพอแค่นี้ โอเควันนี้ไปแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
And I'll keep on growing. I miss the open air, the going anywhere.